ตื่นมามื้อนี้สิพากันเข้าป่าพี่น้องสองแม่ลูกเนาะ สบายดีเด้อสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนสบายดีตอนเช้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะ ตอนนี้เรากำลังสิเข้าป่ากับอีแม่ไปหาเห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกออกเดือนสิบสองก็เจ้าว่า มื้อวานนี้สวรรค์น่ะเห็นเขาเจ้าเอาลงเนาะ
โอ้ยบ่ตุ้ยน่ะได้เต็มกระตา
อือ อยู่โอ้ยเบิ่งนี่อีแม่เราขวดเขียดทรายเขียดจีนาน่ะพี่น้อง
มันขาวเนาะ
อือไปเพิ่มหามัน และเห็นเห็นเขาเจ้าเอาลงอยู่ทางคนทางบันคึมนี่แหละ ก็เลยแคป
สบายดีจ้า
ส่งไปให้สาววันซื่นเบิ่งเนาะแล้วให้เพิ่นไปหาเบิ่งเมื่อวานเพราะว่าสวรรค์บ่ว่าง เพิ่นไปเพิ่นก็ได้อหลี
โอ้ยผู้หอยเขียด
อืมมื้อนี้ก็เลยชวนอีแม่มาหาเลาะเบิ่งแถวโคกนี่แหละ ลุ้นทุกคนมันมานเด้อเนาะ
เอาไปเพื่อมัน
แต่ว่าเขาน้าสาวน่ะก็ไปคือกันไปห้วยแดง สองทีมเด้อมื้อนี้
บ่ตุ้ยเราไปสองรอบ
เมื่อวานนี้เอาตุ้ยแล้วก็ไป
เจ็บกระตาแล้วว่าทำอินมันบ่มีคนแล้วอะ
อันนี้ อันนี้ก็บ่
ไปเลาะเบิ่งสิบ่มานบ่
มันฝนตกเห็นบ่ ถ้าฝนตกเรื่อยๆเห็ดมันก็ออกเรื่อยๆคือกันเดะพี่น้องมันบ่ตีว่าเดือนใดดอก เนาะ
ชุ่ม
อือ มันซุ่มแล้วแม่นมันออก
ผู้เฮ็ดแดงนะแถวเดินเที่ยงกันนะก็เดินให้นาง
นะ อากาศเย็นเย็นตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงกว่ากำลังสิหกโมงเช้า ไก่กำลังขันแซวๆอยู่ หมอกยังลงอยู่เดะนี่
สิลองออกมาไข่
เย็นเย็น ส่ำนี้น่ะพอดีนอนม่วนยามมื้อเช้านะมันแบบอากาศเย็นเย็นหั้นนะทุกคน โอ้ยบ่อยากลุก แต่เราต้องลุกนะ <laughs> ป๊าดพี่น้องหมอกทางหน้าอีแม่เห็นบ่ ที่มันเป็นช่องอยู่ในหั้นน่ะ นี่ อันขาวๆน่ะมันคือหมอกนะจ๊ะบ่แม่นควันไฟหรือว่าอิหยัง แม้แต่ใดๆ อากาศเย็นสดชื่นแรงเนาะ เบิ่งแหน่นาเขาเจ้านี่บ่ทันได้เกี่ยว
โอ้คือปอเกี่ยว
เลาเกี่ยวเลาบ่ทันได้เกี่ยวจักต้นบ่แม่
เพิ่นไปหาเลาะรับจ้างเขา
เขายังไปเกี่ยวข้าวรับจ้างอยู่ มีแต่ฮอยงัวกินข้าวแล้วเบิ่งติพู้
เดี๋ยวมันเรื่อง เสียงกระดาษที่ทำมามันจะลง
บรรยากาศทุ่งนายามมื้อเช้าพี่น้องเบิ่ง
เอาก็สิมาจะมาอยู่บ้าน
ได้อีแม่เฒ่าเราก็มาคือกัน
ก็ไปพระชาพระชีญี่ปุ่นแล้ว
เฮาก็หาก็สิมาเลาะได้เห็นเขาเจ้าว่ามันออกแต่บ่รู้ว่าสิมีหยังบ่ อีแม่เฒ่านี่เลานักหาเห็ดโดยเฉพาะ
เออ
เลาเลาะแบบตลอดแล้งตลอดปี
แรกแรกตลอดคน ไผ เรื่องอยู่ไส
อยู่บ้านนาหว้าพู้น
เออไผไปก็ได้ได้
แต่แถวนี้มื้อวานนี้มีผู้ใดอยู่อีแม่เฒ่า
บ่บ่
แหมเลาคือเว้าแบบนี้ <laughs> ตะเว็นกำลังขึ้นพี่น้องตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเช้าแล้ว หาไปแล้วเบิดป่าหนึ่งบ่มีจักดอก
อ้าวเฮ็ดดินคือมางามใช่ไหม
เอ้า ใช่แม่อย่าเพิ่ง นี่น้ำหมอกอุ้ยพี่น้องเห็ดดิน
เอา
อุ้ยขอโทษบ่โฟกัส เออแม่เก็บอย่าเพิ่ง โอเค หาเบิดป่าหนึ่งแล้วมันบ่อันนั้น อืมอย่าเพิ่งเด้ออู้คืองามแท้
มางามเลยหมอ
อืมบ่ค่อยอยากโฟกัสโอเค แล้วก็สิข้ามไปป่าที่สองพี่น้องต้นน่ะเฒ่าแล้วบ่จัก
ยังแข็งอยู่
เด้ มันมันมันให้มันได้ออได้แอแหน่เด้อ บัดทีนี้เราสิข้ามไปหาอยู่ป่าผีปราสาท บ้านนาบ่ บ่อนซ่อนหามาบ่ได้จักดอก ไป
มันบ่มีเฮ็ดเนาะ มาบ่ถึกหมอมัน
มันอาจสิ
บ่ทันออกบ่
เราว่ามันน่าสิออกนำหลังนะ แล้วบัดนี้คันออกมาฝนบ่ตกมันก็สิเป็นเหี่ยวๆแล้วแม่
กำลังแตะเลย
อือรังแตกเหี่ยวๆป๊าดทุกคน บรรยากาศคือดีแท้เบิ่งแหน่พู้ เขาเจ้าเอางัวเอาควายมาผูก
โอ้นางลาก็ยันทันพระมาผูก
ลุงเราก็เกี่ยวข้าวออกลุงนี่สีข้าว ถิ่มอยู่ไร่นาเลยเพื่อง พู้ตะเว็น เข้ามาฮอดป่าที่สองแล้วพี่น้องปี๊บ อีแม่เห็นเห็ดดิน
โอ้ยเฮ็ดหยัง
นี่อีแม่อีกที
เออเฮ็ดดิ
นี่ นี่งามแล้ว ดอกบักใหญ่
แข็งมีคนบ่ตก
มันฝนบ่ห้ำมัน
แล้วบ่ไฟอยู่
สิหาเก็บเห็ดดินเห็ดดอนไปนำหมู่นี่แหละพี่น้องเห็นเห็ดอิหยังก็เก็บเบิดเนาะ แหนงหน่อไม้หน่อแมงหน่อไม้จดหน่อไม้เพกก็สิหักเอาเบิด
มันมีลูกมีเจ้า
คันพ้อ
จะไปถ้าจ้างแหละ
เลาะไปเรื่อยๆ
บอกว่าไม่ชัวร์แล้วก็บ่ได้
เข้ามาหอดแถวๆพี่เด้ แต่ยังบ่เห็นพี่น้อง แต่ว่าดินนะซุ่มซุ่ม ดินซุ่มแต่ว่าบ่ทันได้เห็นเห็ดจักดอก ปะ หาน้ำกัน ว่าบ่สิบ่มานติ อีแม่เล่นมาเร็วๆเขาพอเห็นแล้ว <laughs> โอ้มานมานมาน
ได้จีละได้จีละ
แต่บ่ฮู้ว่ามันสิยังจักดอกมีจักดอกได้พุ่นพุ่นพุ่นแล้วก็พี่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 ไปทางผู้ก่อนแม่
เฮ้ยไม่เอาซ่องดอกก็
พี่น้องเด้อสวรรค์สิให้เบิ่ง
คนบุกท่านเคยเก็บเห็ด
นี่นี่วางนี่
เอาไปที่เบื่อบ่ใช่
แล้วก็วางนี่พี่พี่เข้ามาพี่ก่อนในหันน่ะมันเหี่ยวแล้วเจ้าบ่เห็นดอก นี่เนี่ยมาแต่ไกลนี่เห็นดอกนี่แล้วแม่
อ่าฮะอันนี้เราเห็ดนะทำไมดอดน้อยจัง
เอา เก็บปากเก็บปาก พูนทางหน้าก็มีทางหน้าก็มี เก็บเก็บ บ่ปากดอกจักมีคู่แข่งบ่มีหักบ่ปากไว้ก่อนนะ
เอออันนี้เราเห็ดจ้ะ
มันเหี่ยวแล้ว มันเหี่ยวคือบ่ได้เฒ่าเด้พี่น้องพี่แม่แม่เปิดออกแน่นี่ โอ้ระวังแตกเด้อ โอ้มันเฒ่าแล้วมาซ่ากับ ป่านนี้
ศีรษะ
มันเฒ่าแล้วตัวนี้บ่เอาก็ซะ
มันเหี่ยว
มันเปื่อย มาเด้อพี่น้องเก็บเห็ด
อันนี้บ่พี่น้องเห็ดนะโอ
มาแล้วมาแล้ว
้ยพี่น้องเอ้ยเห็ดก็ได้
เห็ดเดือนสิบเอ็ดสิบสองเห็ดเดือนสิบสอง
เห็ดเดือนสิบสอง
เบิดละ
หมดหรือยังจ้ะ
เปิดไปเรื่อยๆ
อันนี้คือเห็ดบ่มีหอยเนาะ
มันเหี่ยวย้อนว่ามันแดดนั่นเด้มันลมๆผู้ผู้แม่ดอกนึงใหญ่เลย
มันลมมันเลย เออมันก็ลม
นี่ เก็บจกเอา แล้วมันก็แบบออกแบบบางหันแหละใหญ่ๆไปเรื่อยๆตามพุ่มไม้นี่
อืม โอ้บ่ได้จุ่มกันเลยพอ
พุ่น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 ลองเบิ่งอันนี้นะเห็ดปวกเด้นี่
ใน
แต่ว่ามันออกมาแล้วมันเหี่ยวนี่เห็นบ่ นี่ เก็บไว้ อยู่ในพี่ พี่มาสองไม่ลูกว่าสิบ่ได้แล้วได้นี่
หลังแตกเนาะ
พูดแม่อยู่ทางใน
เอาไปเฮ็ดคือบ่ออก
เบิ่งอีแม่เก็บอยู่นี่พี่น้องมันหกบ่เข้าไปก็สั่งพาไปเขาพุ่มน่ะ อีแม่จนย่างไปฮอดพุ่นแล้ว แต่ซ่อนอยากเลาะแถวริมริม อยู่แถวอัน ตีนปราสาทเด้นี่ ขอเฮ็ดน้ำเพิ่นบอกว่าหมู่หนึ่งเด้อจ้า
ไม่
สิให้หมู่ใหญ่หรือหมู่น้อยเก็บเบิดแหละ
มันก็บ่พอแกงหมูน้อย
<laughs> อ่ะแม่ ผู้เก็บทางหน้าจ้ะผู้ เปิดออกดูว้าย ว้าย ว้ายเฮ็ดเฮี้ยนเฮี้ยนค่ะ
อืม มันออกแต่มืออันเขาลงพอ
อืม
เห็ดนะ
เขาบอกแกแล้วเมื่อวานนี่ก็นะ
เนี่ยหักคอหลอ
พี่พี่แม่
เขาหักคอหลอ มันบุกมาดอกมันก็บ่เห็นเห็ด
ผู้
นี่แหละ
เขียนเก็บลูก พี่พี่พี่ เบิ่งแน่
เห็ดอะ
มันแห้งแดดแห้งลมสมพ่อเขาจะว่านี่
จะเทจะดี
แห้งกระแดงแดดกระแดงลมนะพี่น้อง
โอ้ ยเห็ดมันเหี่ยวเบิดเลย
พี่แม่ พี่เอาพี่ก่อนค่ะ ค่ะ โอ้ยเสียดายดิคันใดคู่ดอกนี่ก็ถือว่าพ่อแกงพอได้นี่ มันมันเถาเปื่อยนำกันแป๊บหนึ่ง
อันนี้ดอกคนใหม่
เบิดแหละพี่พี่
หมดแล้วจ้า คือออกหน่อยสิ
ก็ไปทางหน้าสิ
คือบ่แม่นเห็ด ก็เห็ดเด้อพี่น้องอันนี้มันออกในปวก
ขนาดมันดินสุ่มอยู่เลยค่ะตัวใดเอาบ่ได้ก็ปลามันเป็นเสือเด้อแม่ปีหน้าจังมาหา เห็นบ่
จุ่มก็จุ่มเหี่ยวนะ
นี่มันถือกรุ๊ปเกี่ยวเลยค่ะ นี่เห็ดมันอยู่ตามใบตอง <laughs> พอสิพ่อ
ดอกเห็ดเพิ่นก็ได้
ก็หาอีกสักก่อนเด้อ หาออกมาหอดนอกผัดตกใจเบิดเมาแต่ก้มหาเห็ดพี่น้องเงยขึ้นมาผัดว่าอัน ตื่นทาด ปะ เดี๋ยวมาหาอีกฝั่งนี้เนาะ ถ้ามันอยู่นอกก็ได้แต่ว่าอันนี้มัน เขาเจ้าเห็ดออกมานอกอันหนึ่ง ตอนนี้อยู่คนละฝั่งกับอีแม่ อยู่ในป่ามีแต่สองคนนี่แหละ พี่น้องสวรรค์พอเห็ดแล้วความจริงนะมาแล้วหอบหนึ่ง แล้วก็ย่างไก่ไป มามา
เออกูออกมาอยู่โพนสิ
เขาย่างไก่ไปหอดพูดแล้วเขาก็แหวกเขาทางหน้าเจ้านะ
ลากออกมาหา
มึงในเห็ดแต่ก็ออกเป็นแป้นนี่
เนี่ยสิได้เฮ็ดก็ได้จะพ่อจังบ่เห็น
นี่ในพุ่มไม้แคมทางดำๆพี่อู้จนมันเหี่ยวเบิด้
โอ้ ย โอ ยบ่เห็นเฮ็ดดอกขนาดนี้พี่น้องเอ้ย
อืม อู้ยแม่มันเถาสุดแล้วนะ
มันเป็นจังได
ปลามันใช่
มันตั้งแต่มันเหี่ยว
นี่
นะมันก็แข็งนะ โอ้ยเฮ็ดจนรังแตก
มันอันนี้เด็ก
เฮ็ดมันแน่
มันยังจะถึงอยู่ ถ่ายหูไปดีกว่าโอเคเก็บเลยค่ะ
เฮ็ดก็เฮ็ดได้
มานมานมาน
ไปสิเห็นเนาะ
โอ้ยออกงามๆเลยพี่น้องปองไป
บ่เห็นนำดอกพี่น้องเก็บเห็ดหก แต่มันใส่ขาเห็ด
อืมนั่นแหละ ได้หอยแม่ หน่วยหนึ่ง
ใช่ โอ้มันไข่มันยามแซ่บพี่น้อง
มึงเนี่ย หอย เอา
โอ้ยก็เอาแล้วเห็ด
เบิ่งในเห็ดนะ
มันแม่นเห็ดอยู่บ่บ่ายเบิ่งดู
มันเถาตายแล้วมันเถาเลยตัวนั้น
อืม
พี่พี่น้องเบิ่ง
มันออกลายมือ
โอ้มาสาโพด
บ่เอาตีน เห็นมันออกลาย
เบิ่งในทางในจนมันเปื่อยเบิด อันนี้ได้สะ หมูที่สองเลยนี่ยังบ่พอแกง
ยังแข็งอยู่ แกงคือเก่า ใครสิเคยป่น
ป่นเลยค่ะมันงามพี่พี่
โอ้ ดอกเห็ดกันเนาะ
เอามา
เดี๋ยวมันล่นโคอีกแล้ว
ปอดเม มันก็หมูใหญ่เติบอยู่มันเถาบ่เลย พี่น้องเบิ่ง มันคืนชีพแล้วนี่ นี่ เบิ่งเนี่ยผู้
บ่มาจักเทื่อ
อืม อืม
อืมจนมันหล่อนเบิดเนาะ
อืม แต่ยังได้อยู่ดอกนะ
เขาออกมาแล้วเขา
ซ้ำนั้นเลย
เหี่ยวเศร้า
ปอดเบิ่งในบ่อนมันเน่านั่น
ให้เขาเกิดใหม่ เหตุมันออกหลายมื้อ
ผู้
หลังจากฝนตกแล้วหั่น
ผู้ โอ้ฉันก็ฟังนะเฮาเพิ่นบ่ได้ว่างเลยจ้ะ
มาเมาเกี่ยวข้าว
เบิดละ
มาสาดีกว่า
ไปหานะสองป่าพี่น้องได้โค้งหนึ่งเดี๋ยวซ้อนสิให้เบิ่งบ่อนซ้อนยางเด้ อย่างตั้งแต่พุ่นเนาะเถียงอยู่พุ่นแล้วก็ย่างมาสุดป่าตัวนี้ บ่มีจักดอกเนาะแล้วก็ลงมาดอนนี้ ก็บ่ได้จักดอก แล้วก็โค้งลงไปผู้พี่ป้าพี่ภาษาจังว่าพ่อเฮ็ดปวกสองหยุ่ม แล้วก็สิพากันเลาะเมื่อบัดทีนี้ สิเมื่อแหละบ่แม่นว่าเลาะเมื่อผู้ ก็คือได้โค้งหนึ่งหอบหนึ่งเลาะห้องขึ้นมา เดี๋ยวสิให้เบิ่งเฮ็ดที่เก็บเนาะ มาตั้งแต่ห้าโมงกว่า ตอนนี้เจ็ดโมงแล้วสิเมื่อหาอาบน้ำไปค้นเขาน้ำเจสีแล้วมื้อนี้ มื้อนี้นะแม่สวรรค์ก็มัดค้นเขาคือกันพี่น้องโอ้ แต่ว่าเขาเจ้า ให้รอหน่อยค่ะแม่ เมื่อยแล้ว
เฮ็ดเพิ่นก็เลย
ได้พอออกอยู่บ่แม่
ได้กินเฉย หาเห็ดยามแลง
นี่ ข้าแม่นมันได้เบิดซุหมู่นะ หมู่หนึ่งได้เบิดสุดอกนะเนาะ
มันเหี่ยวมันเฒ่าแล้ว
มันเถ่าพี่น้องแล้วเฮาก็สิมื้อแล้ว มาเลาะก็ออกสมคำล่ำลืออยู่แต่ว่าแถวนี้นะมันออกก่อนเนาะถ้าบ่อนได้ออกน้ำลังก็เสียงงามอันเห็นของสาววันสื่นไปเก็บเมื่อวานนี้ยังงามแฮง
มันออกน้ำหลังอันจนออกแต่ในหู
เนาะ อืมโอเคป้าทุกคนเอาสิได้เมื่อแล้ว คลิปนี้ในสวรรค์ก็คือสิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อเนาะขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อพี่น้องเนาะจังใดก็ฝาก
คลิปก็คือ
กดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณาให้นี่เด้อจ้า เมื่อแล้วสบายดีพ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะปะ
สบายดีพี่น้อง เมื่อ เอากินข้าวคน
Let's go.
อืม บ่เออ